สวัสดีครับมาพบกับช่อง Job on the Road นะครับ ครับวันนี้นะครับก็หลังจากเสร็จสิ้นงานประจำอีกเช่นเคยนะครับเราก็มาอยู่ในชุดของงานพิเศษนะครับจากลาล่ามูฟและไลน์แมนนะครับก็วันนี้นะครับผมเสร็จสิ้นงานประจำจาก ไฟฟ้าภูมิภาคนะครับสาขาใหญ่ครับงามวงวานนะครับก็ตอนนี้นะครับเรา เปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเรามารอรับงานกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ออเดอร์แรกนะครับมารับอาหารตามสั่งนะครับชื่อร้านอิ่มอร่อย ตามสั่งนะครับก็อยู่ในภายในซอยชินเขตนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่งกันให้ลูกค้าบริเวณแถวๆภายในมอเกษตรนะครับก็ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่รับสินค้าแล้วครับเดี๋ยวเรารออาหารสักครู่นะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับสินค้าพร้อมนะครับเราก็ออกไปส่งให้ลูกค้ากันเลยดีกว่าครับ โอ้ยหมากัดปะวะ อ๋อ สวัสดีครับ130ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยังไงเรามารองานต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ครับเราก็ได้งานอีกหนึ่งงานนะครับก็เป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเครื่องแน่นนะครับอยู่หลังธนาคารไทยพาณิชย์สาขาประชานิเวศ3นะครับเดี๋ยวเราจะไปส่งกันให้ลูกค้ากันที่ ถนนประชาชื่นนะครับแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่นะครับก็โอเคครับตอนนี้นะครับพร้อมแล้วเราเดินทางออกไปรับสินค้าให้ลูกค้ากันเลยครับ ก็โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ได้สินค้าของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับก็หลายถุงอยู่ครับราคาก็เกือบ500กว่าบาทครับเดี๋ยวเราจะไปส่งกันให้ลูกค้ากันที่เลยมอธุรกิจไปหน่อยนะครับก็ตอนนี้ครับสินค้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราออกไปส่งให้ลูกค้ากันเลยครับ สวัสดีครับ290
อันนี้ออเดอร์ครบใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ โอเคครับเราก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจากร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะครับมาส่งกันให้ลูกค้ากันที่หน้าหมู่บ้านการ์เด้นซิตี้ลานกุลครับเป็นบริษัท ฟู้ดพาชั่นนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาลองงานต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับเรามาอยู่กันที่ร้านบ้านครูสมปองขนมไทยนะครับก็เดี๋ยวเราจะรับสินค้าแล้วไปส่งให้ลูกค้ากันที่บริเวณภายในเมืองทองครับก่อนถึง มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราใช้เวลารอสินค้าลูกค้ากันสักครู่ครับคาดว่าข้างในกำลังเตรียมของให้เราอยู่นะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ได้สินค้าของลูกค้าที่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อสินค้าพร้อมแล้วเราออกไปส่งให้ลูกค้ากันเลยครับ ขอบคุณครับ ครับก็เสร็จสิ้นงานส่งสินค้าลูกค้าไปที่เรียบร้อยนะครับจาก ร้านครูสมปองบ้าน จากร้านบ้านครูสมปองขนมไทยนะครับ เรามาส่งกันให้ลูกค้ากันที่ภายใน เมืองทองธานีนะครับก็เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามารองานต่อไปกันเลยครับ ครับเราก็มาถึงร้านเฮียถนัดยำแล้วนะครับ อยู่แถวถนนแจ้งวัฒนาครับเดี๋ยวเราจะไปส่งกันให้ลูกค้ากันที่ภายในเมืองทองธานีนะครับก็ตอนนี้นะครับสินค้าพร้อมแล้วนะครับเราออกส่งให้ลูกค้ากันเลยครับ สวัสดีครับ80 บาทครับ ขอบคุณครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นอีกหนึ่งงานนะครับมาจากร้านเฮียถนัดยำนะครับมาส่งกันให้ลูกค้ากันที่ตรงข้ามสนามเทนนิสภายในเมืองทองธานีนะครับ เดี๋ยวเราไปลองงานต่อไปกันเลยครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้สินค้าของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นร้านบอนชอนชิคเก้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปจัดส่งให้ลูกค้ากันที่เดอะเบสคอนโดครับก่อนถึงริมคลองประปานะครับก็ตอนนี้นะครับสินค้าพร้อมแล้วนะครับผมกำลังเดินทางไปส่งสินค้าลูกค้านะครับโอเคครับเมื่อสินค้าพร้อมแล้วเราเดินทางส่งสินค้าลูกค้ากันเลยครับ บอนชอนครับ
คุณลงรักไหม
ครับผม401 บาทครับ โอเคครับก็เสร็จงานส่งสินค้าให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อย1ออเดอร์นะครับก็งานนี้ครับเป็นงานสุดท้ายแล้วนะครับก็ยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมกันบ๊ายบายครับสวัสดีครับ